มันมีคน เอาพี่เอาเอา
ดูมันมีปืนอะไรกากๆมาว่าอยากเล่นว่ะ
กากาก
อืม
M96
ฮะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ArenaBreakout อยู่ เราขอแนะนำร้าน applemint รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ลดสูงสุดถึง 30%ปลอดภัย เพราะใช้แค่เพียงเลข UID เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage applemint รับเติมเกม หรือแอด Line ไปที่ @applemint มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเรา
หลังแค่ไหน
ใช่มัน
อีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กันในเกม ArenaBreakout อีกเช่นเคยนะคะ
ไม่หายเหรอหรือว่า
วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาเล่นปืนหนึ่งนะคะที่สมัยก่อนในซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยเราไม่เคยคิดแม้แต่จะจับมันเลยนะคะ
ไป ไม่ทำไม
เพราะว่ามันเป็นปืนที่ยก scope ช้ามากๆเลย
แต่เขา
นั่นก็คือปืน VSS นั่นเองนะคะ ซึ่งการแต่งของเราเนี่ยนะคะก็คือเราจะไม่ใส่ scope นะทุกคนก็จะเป็นการแต่งแบบเดิมๆนะคะท้ายเดิมๆเพียงแค่ใส่เจ้า เลเซอร์เข้ามานะคะแล้วก็ติดกิฟเอียงแค่นั้นนะคะ เราบอกเลยว่ามันเป็นปืนนักรูดในตำนานแน่นอนนะคะ ใครที่แบบอยากเล่นปืนที่มันรูดไวๆเนี่ยเราแนะนำปืน VSS เลย
นั่นสิ ไม่ออกเลย
ซึ่งใครนะคะที่เล่น VSS บ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ซึ้งถึงอานุภาพของเขา หรือใครที่โดน VSS รูดบ่อยๆเนี่ยก็จะได้รู้เลยว่าปืนนี้มันเป็นปืนที่รูดค่อนข้างที่จะไวมากๆนั่นเองนะคะเราก็เลยหยิบยกขึ้นมาเล่นเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะทำให้เรารวยได้หรือเปล่า
หืม
เปิดมาเกมแรกเนี่ยนะคะเราก็เกิดหลัง
อื
Twilight หรือข้างๆ Twilight นั่นแหละนะคะอยู่ตรง
ม
พี่พูดปุ๊บผมอยากจะไอเลยว่ะ
แถว ไปรษณีย์นั่นเองนะคะเกิดมาปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็ได้ fight เลยทันที
นี่ดู หน้าก็ได้ดูคอก็ได้ เฮ้ย
อยู่ใกล้
ไอ้นี่มีไอ้นี่มี
ตรงไหน
เอ่อไปรษณีย์ไปรษณีย์
เล่นไปรษณีย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปรษณีย์ไปรษณีย์
บอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นปืนอื่นที่ยิงได้ระยะสักเล็กน้อยหรือว่ามี scope สักหนึ่งอันเนี่ยนะคะเราบอกเลยว่า คนเมื่อกี้เนี่ยไม่พ้นเงื้อมือเราแน่นอน
พี่ไม่น่าทักเลย
เขาวิ่งเขาวิ่งมาจากไหนไม่รู้อะ เขาว่าคนนะ
อาจจะเกิดหลังไอ้ ผมฝั่งตรงข้ามก่อสร้าง
เอาไงให้ผมปูสโมกไปไหม
ไม่ได้เอาระเบิดมาเกมนี้ลืม แต่เขาแบบ ตอน
มันไม่ตายด้วย ข้างในไปรษณีย์เลย
เข้าไฟระวัง
ใครฟัก
มัน
ผม
เออ
น้องมือไหวแล้วเนี่ย
เสียงมันงง ปื้มร่อนแล้ว เป็นไรไม่ยิงละปื้มฮะ
เรียบร้อยค่ะทุกคนกำจัดเขาไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะที่สนใจที่จะเข้าร่วมนะคะทัวร์นาเมนต์การ
ปล่อยให้ยิงทำไมปื้ม
เรียบร้อยครับ
แข่งขันของเกม Arena Breakout เนี่ยนะคะเรามี
ยังโอ้ยโอ้ โห
เรียบร้อย
ทัวร์นาเมนต์ดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะได้
เอาเลยฮะ ผมใช้กุญแจทองไปมันไม่มีราคา
ไปร่วมสนุกกันนั่นเองนะคะซึ่งมันก็คือทัวร์นาเมนต์ Loot Derby
ผมเล่นกุญแจ
ไม่
นั่นเองนะคะ
ทองไง
แต่
เป็นการปล้นแข่งขันปล้นชิงทรัพย์สินนะคะซึ่ง
แค่จะเช็คเอ้ยเอ๋ ย
มันจะจัดอยู่ 2 แบบนะคะก็คือเป็นแบบเดี่ยวนะคะแล้วก็แบบทีมเนาะนะคะซึ่งแบบเดี่ยวเนี่ยตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมนะคะถึงวันที่ 13 มีนาคมนะคะแล้วก็วันที่ 14 ถึง
ทำไม ชุดแรกมันไม่ตายอะไม่รู้ทำไมไม่ตายวะ
21เนี่ย จะเป็นในส่วนของรอบตัดเชือกก็คือจะไปแข่งที่คลังแสงนะคะรอบแข่งเดียวเนี่ย
หยอดปืนหยอดมัน
เราจะแข่งฟาร์มในพื้นที่ไร่นั่นเองนะคะก็ยังไงก็ไปร่วมสนุกกับเกมแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้ได้นะคะทุกคน
หยอดกระสุนกระสุน ยิงอันนี้สองร้อยเมตรยิงเร็ว กรอบมากไม่ได้
และแน่นอนนะคะว่าการที่ยิงตัวเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้อิ่มได้ทั้งตี้เราก็เลยพยายาม
จะบอกว่าไอ้นี่มีเหมือนพูดคำว่า enemy เลยอะ จะมาย้อนฟังแล้วแบบ
วิ่งออกมาตามหาอีกสักตี้หนึ่งนะคะและก็แน่นอนค่ะว่าพอเราวิ่งออกมาแค่แป๊บเดียว
ใช่ พี่พูดแดนนะมี่
พี่พูดว่า enemy
เนี่ยนะคะก็เจอคนอยู่ตรงทางกดฮอนั่นเอง
ใช่อะ
โอ้
พี่ไม่ได้พูดว่า enemy
นี่ไม่แอนนามี่อะ
พี่บอกว่าไอ้นี่มีไอ้นี่มี
ในหลุมอะไอเดี๋ยวมาร์คให้
อ่า
มีที่หนึ่ง เนี่ยนะที่หนึ่ง
โอเคเก็ต
เสียงย่อง
อ๋อ
เฮ้ยหน้าเลย
แปลกมาก
ตาย
ผมเย็บขาก่อนขาหัก
เรียบร้อยค่ะทุกคนโดนเพื่อนเรากำจัดไปนะคะแต่ความรู้สึกและลางสังหรณ์ของเราเนี่ยนะคะมันบอกว่ามันยังไม่หมดนะคะในตี้เขาเนี่ย
หักเลย
ใช้คูณสามเลยอ่ะโหดจังวะ
ยังมีคนหลงเหลืออยู่อีกนั่นเองนะคะเราก็เลยต้องระวังตัวเป็นพิเศษเนาะก็
อย่างว่าอะไรมีถูกเนาะ
พ่อเหรอ
ยังไม่เก็บของหรือว่า loot
ไอ้คนมากเนาะ
พี่แล้วเนี่ยเฮ้ยมีพี่มีตัว
ของนะคะเพื่อรอให้แน่ใจก่อนและก็แน่นอนนะคะเป็นไปตาม
ไหน
หลังรถ
ที่
รถไหนวะ
เราคาดการณ์เอาไว้ว่าตี้เขาเนี่ยยังเหลืออยู่นะคะ
รถหน้าผมเนี่ย 240เนี่ย
ก็พวกตีที่ตัวที่ผมยิงนั่นแหละตีนะ
พี่หอ
ตรงนี้ก็มี
ไปหาเองมันไปหาเอง
อุ้ย ผมเจ็บมากฟังตาย
ตาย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 
สวย
ว้าว
ก็โคบหลุด
เรียบร้อยค่ะทุกคนจังหวะนี้เนี่ยนะคะเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะ
เสร็จยังไง
พี่ยิงจนแม็กหมด
ดึง timing ของตี้เราไว้นะคะไม่เร่ง
รูดนั่นน่ะ
แก้กล้ามและ
รีบจนเกินไป
พืดพืด
ข้าวเหนียว
นะคะเพื่อ
พืดพืด
เป็นการรอเวลาแล้วก็ไม่กลับล็อบบี้มือเปล่านั่นเองนะคะก็คือพยายามเนี่ยดึง timing ตี้ตัวเองเอา
พืดพืด พืดพืดอยู่อย่างเงี้ย มีอีกว่ะข้างในอ่ะ อ้าวผัดกันเปล่า
ผมมีแก๊สนะพี่เอาปะล่ะ
ไว้นะคะ
เดี๋ยวปิดให้
แก๊สอะไรแก๊สพิษหรือเปล่า ไม่เอานะ
ไปเอาเปล่าปิดให้
โคตรจะไม่สบายใจเลยผมมีแก๊ส
บอกเก็บแล้วช่วยหน่อย
ก็อย่างที่เราพูดเสมอทุกคลิปนะคะว่าตี้เราเนี่ย
กี่เม็ดอะเพิ่ม
อืมอิ่ม
ไม่ใช่ตี้ที่จะล้าง
นี่เอานี่
map หรือว่าเคลียร์ map นั่นเองนะคะก็
ไม่เอาไม่เอาอิ่มแล้ว
ออกมา
ยิงแค่ตี้2ตี้เราก็วิ่งออกละแบ่งของกันนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเราก็แบ่งของน้องนะเพราะว่าไอ้เจ้าปื้มเนี่ยมัน
ไป
<laughs> ไม่ได้ยิงคนนะคะเราก็เลย
อย่าว่างมืออย่าว่างอย่าว่าง
แบ่งกันนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องมีค่ากระสุนค่าเซ็ตที่จะลงมานั่นเองนะคะ
ตรงกลาง
เราก็เลยแบ่งของกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตานี้เราออกเท่าไหร่ ตานี้เนี่ยนะคะตี้เราเกิดแล้วก็วิ่งดันเข้ามาใน
เมื่อกี้มีคนกดฮอใช่ปะ
High Loot เลยเนาะแล้วก็พยายาม
เห็นแต่แดงๆขึ้นเกาะ
ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเช็คทีละมุมนะคะเวลาเราเล่นท่าเรือเนี่ยจริงๆท่าเรือเนี่ยมันเป็นแบบที่เล่นง่ายนะคะถ้าเราเช็คทีละมุมพวกที่เล่นดักเนี่ย
แต่จะหอเพราะว่าบอสมันจะเป็นไอ้นี่ ใช่ดึกๆกดฮอ
ก็จะไม่ได้กินเราละแต่ถ้าถามว่าเรายังโดนดักอยู่ไหมเราก็ยังคงโดนดักอยู่วันยันค่ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมุมใหม่ๆมาเสมอดังนั้นให้เราเนี่ยนะคะพยายามจำมุมที่เราเคยโดนดักเนี่ย
วิ่ง ตา ไหนวะ
บ่อยๆนะคะมันจะได้จำได้แล้วเราก็จะเช็คได้ทุกรอบนั่นเองวิธีการแก้ในแมปท่าเรือมันมีแค่นี้เองทุกคน
ตาตรงไหนไม่รู้ กินนานเนาะนะวิ่ง เออ
ไหนๆก็เข้ามาใน High Loot เป็นตี้แรกเดียวนะคะเราก็ขออนุญาตมาเปิดเซฟสักเล็กน้อยนะคะเผื่อของดงของแดงหรือซีดีเนี่ยมันจะออกให้เราบ้างในซีซั่น3นะคะ
ยิงตายมันหน้าบอท
เพราะว่าสตรีมเมอร์ทุกคนเนี่ยเขาออกกันไปหมดแล้วนะคะ ยกเว้นเราคนเดียวที่เป็น
ว้าวเกมนี้ไม่เคยให้ผมผิดหวังจริงๆเลย
ช่องที่น่าสงสารที่สุดอะคนดู
ฮะลืมเอาเข็มฟ้ามา นกหวีดก็ลืมเอามา
สภาพ ID เรานะคะไม่ต้องไปหวังหรอกค่ะซีดงซีดีแค่ให้มันออกของทองก็คือจะพอใจแล้วนะคะอ่ะเซฟแรกไม่เป็นไรนะคะเรามาดูเซฟที่2นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่าเราไปแอบปิดไมค์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยคนดูก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราในตอนนี้เนาะ
ผมลืมทุกอย่างเลยเกมนะ ลืมกระสุน ขึ้นไปก่อนขาสวยนะพี่ ผมมีไอเดียดีๆแล้วขึ้นหอเนี่ย แจงมาพี่
เซฟแรกเกลือเซฟ2ก็เกลือค่ะตามนั้นค่ะทุกคนแต่ว่าจังหวะที่เราวิ่งออกมาเนี่ยเราได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนขยับนะคะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเขาคือบอทหรือว่าคือคนนะเราพยายามเช็คหลายรอบมากนะสุดท้ายก็ไปดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นบอทหรือคน
เรียบร้อยค่ะทุกคน เป็นคนจริงๆนะคะ ดักอย่างไรให้เสียงหลุดนะคะ อย่างนี้เนี่ยเวลาที่เรานั่งดักเนี่ยพยายามแบบภาพขยับเลยนะ อย่าเล่นใจโลนะคะทุกคน ถ้าเล่นใจโลเนี่ยมันก็จะขยับมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ แล้วก็คลื่นมันก็จะขึ้นนะคะ
ไอตัวนั้น 74 ปะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเป็นสายดักเนี่ยนะคะ
ไม่ 74ก็เอ็น เหลือ MP5
พยายามเนี่ยอย่าเล่นใจโลนะทุกคนเราแนะนำ
อุ้ยอะไรยิงมะ อุ้ยคนเหรอ
อืม
บนไอ ตีห้าง โมซิน
บอกแล้วห้างนี้ไปไปเราเล่นห้างกันไหม
แต่ยิงอกผมมาไม่แดงเลย ไม่เกาะแตกน่าจะเจาะตาย
ไม่ก็บอทอ่ะ นั่นแหละ
ไม่แน่ไม่แน่
น้องพูดขนาดนี้นะคะว่าน้องโดนยิงเนี่ยเราเนี่ยเป็น
น่าจะมีคนนะ
เพราะว่ามันยิง
พี่เราก็ละ
อ่าใช่ใช่ขยับอยู่
อกอะ
ไม่ได้นะคะเราก็เลยต้องขึ้นไปจัดการสั่งสอนซะหน่อยนะคะว่าใคร
คน
แล้วผมขอทิ้ง
บังอาจมายิงน้องปลื้มสุดที่รักของ
ของแป๊บนึง
ผม
ตีนี้ได้นะคะ
ก็กระเป๋ามันหนัก
Don't mess with me.
ไปยัง
Don't mess with me.
เออ
มันยังไม่ได้เก็บศพเลยเนี่ย
อ๋อ
ตัวด้านล่างเนี่ยตาย
ขึ้นมาแล้วนะ โอ๊กโอ๊ก ไก่มันร้องโอ๊กโอ๊ก
ปาระเบิดไปเลย
ได้ได้ได้ล็อกอยู่
ปาสโมกก่อนก่อนวิ่ง
ผลว่าอีกล่างอีกฝั่งอยู่
โอเคดักล่างแหละ ยิงมั่วยิงมั่ว ไม่รู้อยู่ไหนอะ ห้องน้ำเปล่า
ไม่เจอไม่เจอ
ตาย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 
อะ
นี่นะคะคือตัวอย่างที่ดีของการดักที่ดีนะคะ
มุมนี้อีกแล้วเหรอ
แต่เสียดายนะคะเราเคยโดนมุมนี้มาแล้วดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้
เนี่ยแหละจะสกาทีแรก
นี่ไงโมสินนะ
กินเราอยู่ดีนะคะในมุมนี้
แล้วหมับพอดีเลย
ครับแล้วเหนื่อยไง แล้วเหนื่อยไง
น็อก
สุดท้ายที่เรายิงเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ค่อยมีของอะไรหรอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยวิ่งมาออกตรงด็อกแท็กข้างหลังไปรษณีย์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเราคิวไปทั้งหมดกี่คิวแล้วก็จะ
ว่าอยู่ไปไหนนี่นี่
นำทรัพย์สินเนี่ยออกมาได้ทั้งหมดมูลค่ากี่โคเอิลนะคะ
หรือว่า VSS จะเกิดมาเพื่อคุณเอกนั่นน่ะสิ
ตะมอด จะเกิดเอา
อ่ะ
ทำอะไร อ่ะ สั่งทำไม แล้วแม่สั่งทำไม
ไม่นั่งเงียบใช่มันพี่
ไม่รู้
อืม
เอ้ยสติสติน้องกลับมาก่อน สติสตังค์กลับมาก่อน
ปลา
มีคนมีคนมีคน
เออปลา
ซ้ายมือเลย
ใช่ใช่ใช่
ตรงจอดรถ
ปลา
ที่จอดรถยิงไปเจ็บอยู่
น้ำไม่เกิดเลย
เอกก็ตอบเสีย
ช่วงนี้ผมต้องฟาร์มละใครให้ไปวิ่งยิงทิ้งยิงขว้างแล้ว
ถ้าทุกคนเจอในสถานการณ์แบบ
อืม
พอเป็น
นี้นะคะเวลาที่เราวิ่งไปแล้วเนี่ย เราเจอตี้ที่อยู่ตรงหน้านะคะ
เราไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัว
ตรงที่จอดรถเนี่ย
มีตี
เราว่าเราจะประชิด
เราไม่แนะนำให้ทุกคนวิ่งตรงเข้าไปเลยนะ
หนึ่งเลย
ให้ทุกคนเนี่ยพยายามอ้อมนะคะซึ่งมันก็จะมีทางอ้อมอยู่นั่นเองนะคะ
ไอตัวตรงจอดรถมีหนึ่ง ตรงนู้นมีสอง
ให้ทุกคนเนี่ย
ไม่ต้องปีนรั้ว
อ้อมเพื่อที่จะไปตลบหลังเขาเนาะซึ่งตา
สามไม่ทันแล้ว
แล้วปืนจะออก
นี้เนี่ยเราก็ให้เพื่อนเราเนี่ยทำการล่อไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็วิ่งอ้อมไปตลบหลังเขา
คอมันสเปรย์ไกลๆไม่ได้ข้อเสียเลย
เราแป๊บนึง
นั่นเอง
ไอตรงห้องคอมอ่ะมีหนึ่ง ใช่ตรงคุณเฮด้ามี มันอยู่หน้าผมแล้ว
หลังรถตายหลังรถตาย
อุ้ยโดนระเบิด
เนี่ยค่ะทุกคนข้อดีของ
เกือบตาย
VSS ที่มันไม่ใส่ scope เนี่ยนะคะส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่มีการส่ายโดยที่ดีด
ผมโดนตัวไกลก่อน ตรงหน้าคุณเฮด้ามีหนึ่งอ่ะท้าย
ยัง
ในแนวแบบแนวเฉียงอะทุกคนนึกออกใช่ปะมันดังนั้นเนี่ยมันสเปรย์ไกลก็ได้ด้วยค่ะแต่ว่าคนดูอาจจะต้องแบบเพ่งสัก
วิ่งไปหาอยู่ เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ผมระเบิด
เล็กน้อยแล้วก็เม้ม
หน้ากูเหี้ย
ระวังระเบิดผม
ปากสักนิดนึงนะคะเพื่อให้มันนิ่งขึ้นกว่าปกตินั่นเอง
มึงทำยามีเหี้ยเอฟโฟ นี่ทางยาวตัว
หน้าคุณเฮด้าเจ็บแล้วเขาไปก่อนได้เลย
น็อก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 
ทางยาวอยู่หลังกล่อง
เขายังน็อกอยู่นะคะ ให้พึงระลึกไว้เสมอเลยว่าตี้เขาเนี่ยต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะคะ
เหลือตัวหนึ่งมั้ง
พยายาม
ใช่ใช่
วิ่งหากับทีมนะคะ
คู่นะ
ทุกคนเราไม่ได้นำให้วิ่งแยกเดี่ยวเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่
มันน่าจะเข้าไปด้านในแล้วมั้ง
เราโดนเขายิงหรือว่าดักยิงเนี่ย
เดี๋ยวแม่ก่อน
ตี้เราเนี่ยจะเทรดไม่ทันแล้วเราอาจจะ
เงินหมดไปเมื่อวานโหลดเสร็จแล้ว
กลับล็อบบี้ได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยเสียเปล่าไปฟรีๆ
คนไทยรูดผ่า
ดังนั้นเนี่ยนะคะพยายามวิ่งกับตี้นะคะอย่าวิ่งกระจายกับตี้นั่น
มาตัว ใครตายอ่ะ
ตาย
แล้วไม่ไปตายอ่ะ นั่นไปตายได้ไงวะ
เกิดใหม่แล้ว โดนเฮดโฟจ้อทางยาว
พี่ ทางผมนี่
ต้อง
หน้าผมเลย
อะไรนะ
หน้าผมหน้าผมหน้าผมนี้หน้าผมนี้
ทางยาวอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง แม็กหมด
จะอ้อมหลัง
น้องเราเนี่ยนะคะทำการแจ้งว่ามันมีคนเนี่ยหรือว่าตี้อื่นเนี่ยนะคะอยู่กับน้องนะคะ
ทางยาวหลังใช่ปะ
ซึ่งอยู่ตรงทางฝั่งหลังที่เรา
น่าจะหลัง
มีมันล็อกอยู่
วิ่งมาเนาะเราก็เลยทำการวิ่งกลับไปนะคะเพื่อที่จะช่วยน้องเดี๋ยวทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง
รู้วิ่งไปทางไหนแล้วก็เห็นแล้วตรงนั้นระวังไฟผมนะ
สวยคุณสวย
เมื่อกี้มันยิงกับผมตรงนั้นหน้าผม
ไอตัวตัดพื้น ตาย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 ไหมวะ
น่าจะยังไม่หมดน่าจะคนละตี้
อันนี้ตาย
ห้าตัวเลย
เน็ตหลุด เน็ตหลุด อ้ายไอ้บ้าเอ้ย
A few moments later.
แต่ก็
ตูนมา
AR7 ไอ้ตัวเนี้ย
นี่เอาค่ะ
ถือว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเซ็ตค่อนข้างที่จะโอเคใช้ได้ที่สุดเท่าที่เรา
เปล่าวะ ก็ดู ของคุณปื้มฝาก scope กับแม็กนะครับคุณจูน
ยิงมาแล้วนะคะในบรรดา 3-4 คนนะคะ
ที่รัก
ของคุณปื้ม
นะจ๊ะ
ใครมันเรียกที่รักได้ไง
ตัววิ่งลงไปด้านล่างหมดเลย
ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ H4
A57 A57 ถูกแล้วถูกแล้ว ฟังเสียงเก็บ
บีฟังเสียงมั่วจัดอ่ะไอ้ปื้มฟังเสียงมั่วว่ะคนดู
เสียงเหมือนกันบีพี่ลองไปยิงนี่ใส่เก็บเสียงไม่ใส่เสียงเหมือนกัน
<laughs> แบะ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 
ข้างในมีคนเข้าไปแล้วในตีนี้ มันเคลียร์เคมอ
ตัวนี้เล่นปืนอะไร
ไป
ผมจะเป็น sniper ที่ดีให้แก่ทีมครับ
ดูแมปด้วยไอ้เหี้ย
ได้ไหมนะอยากเล่น snipe อ่ะ ตังกูเหลือ208,000
ทีมซื้ออะไรนะ
พอเก็บของเสร็จนะคะเราก็เลยเลือกที่จะออกตรงฮอเลยนะคะเพราะว่ามันออกง่ายที่สุดละแต่มันก็คือจุดที่
อุ้ยติดไอ้ตูน
เราเสี่ยงที่จะโดนดัก
ไม่ไหวละ
เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะแล้วก็เราเนี่ยตายตรงจุดออกฮอเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะละแต่เราก็เจ็บไม่จำไงทุกคนเราพยายามเล่น smoke แต่ถ้าถามว่าเขายิงสวนเข้ามาเนี่ยเรามี
อะไรอ่ะ
เหี้ยแล้ว
โอกาสตายไหมบอกเลยว่าเรามีโอกาสตายนะคะซึ่งตีเราเนี่ยก็โดนมาบ่อยมากนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องแลกนะคะสำหรับจุดออกฮอตรงนี้เนาะทุกคน
เฮียตูน
ไป
เกมนี้เนี่ยนะคะเราต้องบอกทุกคนเลยว่าเรารู้สึก
แงน้องยังไม่เกิดต้องเฝ้าอีกปะเนี่ย
หลงรัก VSS มากๆนะคะเพราะมันเป็นปืนนอกสายตาของเรามากๆเรายอมรับตรงๆนะ
ลูกที่รักของผมเอง
ก็พี่ฟินิกโมซิน
คะเพราะด้วยหนึ่งนะคะ
ผม RPK ไอตูนตัดตั้มอ่ะ
มันขึ้น scope ช้านะคะถ้าเกิดว่าเราติดพวก red dot หรือว่าพวก scope อะไรต่างๆเนี่ยแต่พอเราถอดแล้วเนี่ยนะคะเราบอกเลยว่ามันเป็นปืนที่อันตรายมากๆเลยทุกคน
โอ้มีว่ะ จอดรถ
จอโซจอสีเนี่ยไม่เล่นครับจอห้าไม่เล่นครับเล่นจอขา
ไม่เห็นคนอ่ะ จอดรถ
เฮ้ยคนวิ่งขึ้นไปร่องกลาง ตรงกลางเลยตรงกลางเลยที่เปิดเซฟอะ
เอ๊ะ
มันผ่านไอ้ตูนผ่านน้องมาได้ไงวะ
พี่แม่งกระโดดอยู่บนหัวผมเลย
เกิด ปื้มอย่าพูดแบบนั้นปื้มยังไม่เกิดเพิ่มแต่มันก็เกิด
เราเจ็บมากเลยนะตายตัวหนึ่ง
เจ็บมากเจ็บแบบซากตัวหนึ่งเลยพี่ข้างบนตรงนี้เนี่ย
แม็กหมดแม็กหมด
ก็ไปเติมก็ยัดดิยัดเลย
ซากแบบซากอ่ะ
ซากสัตว์ปะ
เออยิ่งซากสัตว์อีกอะ
<laughs> ซักพืช ซักพืช
กระสุน damage 76อะ ยิง
ซากพืช
เข้าเนื้อไป 4-5 เม็ดอะ
ซักพืชซักพืชหมายถึงว่ายิงไม่โดนอะพืช
ตัว โดน
อ๋อ
พืชออกข้างนะพี่ผมว่าตรงที่
ตรงห้างสินค้าทั่วไปมีนะแจ้งไว้ก่อนมีหลุดไปตัวหนึ่ง
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ด้านในกลางมีคนละย่องอยู่
ใช่ใช่ใช่
แต่ในผมไม่ได้เล่นนะ
อย่าเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ไอ้ตูเนอะ มึงใส่โยกกับกูไหม มึงนี่ มึงใส่ยกกับกูไหม
เสียงดังอู้
กูใส่โดนข้ามมามึงอ่ะใส่ยกกับกูไหม
เสียงดังอู้ คือ
เออ มึงอ่ะใส่ยกกับกูไหม อืมอืม
เอาไอ้ตัวข้างในก่อนมาป้าปื้ม
อืม
ตรงไหนวะ
มันอยู่ห้องเคาน์เตอร์อะตอนนี้เข้ามาห้อง กลางแล้ว เปิดละ อยู่ข้างผม ยิงบอทอยู่
เปิดน้อง
ถ้าทุกคนเลือกที่จะเข้าชาร์จตรงกลาง
ตัวเดียว
map เนี่ยนะคะพยายามอย่าวิ่งซ้อนนะทุกคนค่อยๆเข้าทีละคนนะคะไม่ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะ
เซฟ
มา
วิ่งหลบเพื่อที่จะหนีกระสุนหรืออะไรก็ต่างๆเนี่ยมันจะติดขัดนะคะแล้วทำให้โมเมนตัมของทีมเรา
มีตัวย่องเคาน์เตอร์ เลี้ยงเปล่า
ไม่ใส่กล้องเลยเนี่ยพี่รู้สึกเสียวๆอ่ะ
เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะอย่างเช่นอันนี้เนี่ย
อย่าบังอย่าบัง
นะคะ
แต่ไม่น่าหมด
นี่
น้องมันก็พยายามดูจังหวะแล้วก็ค่อยวิ่งเข้านะคะ
นี่ นะ
เออแต่ไม่น่า
ซึ่งเราเนี่ยเลือกที่จะเป็นตัวเปิดแต่แล้วนะคะไอ้
วิ่งไปแล้ว
ตรงไหนวิ่งไปไหน
เจ้า
ไป
ปื้มเนี่ยก็เป็นตัวไปก่อนตลอด
กินเสร็จ ตรงนั้นประตูปิดอีก
เฮ้ยอ่ะ โอ้ยพี่ขบวนรอบยิงไม่ทัน
ตรงไหน
ตรงระเบียงอ่ะว่าแล้วทำไมประตูมันปิด
ผมบอกแล้ว มันมีตัวนึง
นั่นแหละค่ะทุกคนเจ้าพ่อคอนเทนต์โนหนึ่งของช่องเอิร์กเองนะคะมันไม่เคยยิงใครทันเลยขนาดมาพากทับอย่างเงี้ยยังรู้สึกขำแล้วก็ตลกมันมากๆเลยนะคะ
ยิงไปแล้วยิงไปเยอะ ทัน damage 76 ไม่พอต้องใส่ต้อง80สินะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยร่าง750ยิงไม่ทันน่ะอีกแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเป็นตัวนั้นหลัง ประมวลผลไม่ทันแล้ว
ใครเขาบอกให้เล่นปืนอะไรแบบนี้วะงง
น่าระวังนะด้านล่าง วิ่ง
จังหวะที่เราเก็บของอยู่เพลินๆเนี่ยนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าคนนี้เนี่ยนะคะเขาไป
ว่าแล้วตรง
ลงอยู่ในหลุมตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะซึ่งเขาไวมากๆนะคนดูเพราะว่า
มันไปตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะไอตัวที่ผมว่าปิดประตูแล้ววิ่งตรงไป
เอิร์กเองอะเอิร์กไม่คิดว่าเขาจะลงไปอยู่ในหลุมได้ไว
ในหลุมใช่ปะ
ใช่พี่
ขนาดนั้น
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ตรงท่อเลย
นะคะเพราะว่าตี้เอิร์กอะก็เพิ่งขึ้นมาจากในหลุมตัวเอิร์กเองอะเอิร์กเพิ่งขึ้นมาจากในหลุมแล้วก็ไปเคลียร์ตี้อยู่ตรง
อยู่ด้านล่างเหรอในหลุม
ใช่ครับใช่ครับ
กลาง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปซ้อมแป๊บนึง
พี่ผมจะปาระเบิดก่อนพี่
8,000 5,000 8,000
โดนระเบิด
ตาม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 
ตามอยู่ตามอยู่
ระเบิด
ตายแล้ว
เรียบร้อยค่ะทุกคนตายไฟตัวเองไปนะคะ
ไฟไฟ ไฟตัวเอง
ตายตายตาย
สำหรับ คนที่ดักอยู่ในหลุมตรงนี้นะคะก็พยายามอย่าเล่นกับไฟนะคะเขาบอกว่ามันจะแผดเผาตัวเองนะคะ
เดิมไม่มี
ฟังเสียงอยู่ จะมายัดไฟใส่กันจังงี้ได้จังไหนล่ะ อืม
พี่
อ๋อมันเดินไม่ออกมันโดนระเบิดผมเราปาใส่ตัว
มันหนีว่ะ
สรุปแล้วนะคะตัวที่เราไล่วิ่งมาเนี่ยนั่นก็คือบอทน้อยนะคะที่แหมยังอุตส่าห์วิ่งลงมายิงเราที่อยู่ตรงในหลุมนะคะกำลังเก็บของเพลินๆนะคะนึกว่า
ซอกนี้มีอีก
จะโดนคนยิงจากข้างหลังซะละ
น่าจะตอนเที่ยงอะพี่ตอนเที่ยงเก็บได้
กวนตีนนะ
เก็บได้
ปืนเนี่ยจะเอาไว้ไหม
โทษครับ
ข้อเสียเดียวของการที่ไม่ได้ยิงหมดแมปเนี่ยนะคะก็
มันชาร์จอีกแล้วใช่ปะ
เติมกระสุนอยู่โอ้ชาร์จแล้วพี่
คือเวลาที่เราเก็บของเนี่ยมันมักจะมีตี้เดินผ่านมาตลอดเสมอนะคะ
สับแมส
โอ้ยแม็กหมด
แต่ถามว่าคณามือตี้เราไหมนะคะเราก็ตอบเลยว่าคณาค่ะทุกคนน้องเราหายไป2คนนะคะเหลืออยู่แค่2คนเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตานี้เนี่ยนะคะก็
แปลกๆว่าเกมแล้วเกมมันคิว
คงไม่ได้ออกเยอะนะคะแต่ยิงเยอะมากแต่ไม่ได้ออกเยอะเพราะต้องเก็บของน้องออกไปด้วยนะคะ
แปลกๆสยองแปลกๆสยองขาสวยอะ
ถ้ากระสุนไม่หมดขาได้ขาดแน่
ไฟไม่ได้แล้วนะมันไม่มีกระสุนแล้วอะ
มึงเล่นตั้ม อ่า
กินไหม
คนว่ะ
สามชาติแล้วน่าจะได้กินตอน
โอ้น้ำมะเขือเทศนะอร่อยจะตาย
อืมมะเขือเทศเปล่าก็อร่อยจะตายลองกินดู
ครับ
น่าดีกว่า
สแคปเฉย
ไอ้ตูมันเริ่มดูปัญญาอ่อนแล้วนะ
อ้วก ไม่ไป
มึงปัญญาอ่อนนะตุ่นกูว่าเราควรพอได้แล้วนะ
กำลังเก็บของและก็จัดของอยู่เพลินๆเนี่ยนะคะ เราไม่รู้ว่า scav เนี่ยมันมาจาก
ไอ้เหี้ย
ที่ไหนนักหนานะคะ เราก็ได้ทำการพากตี้เอิร์กไปอีกหนึ่ง
ไป ละ
ตรงไหนอะ
คนนะคะ เหลือแค่เอิร์กแค่คนเดียวแล้วนะคะในสถานการณ์นี้
ตาย
ตรงไหนอะ
กระสุนหมดไอ้จะสิบแอม
ไม่มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ข้างหลังโอ้
โอ้ ถามว่าอยู่ไหนอยู่ไหน
ได้แหละ
เฮ้ยหัวร้อนแหละจะเล่นสุดเด็ดใหญ่แล้ว
ข้ามเลยวะ ไม่
และแน่นอนค่ะว่าการที่เรามีของเพื่อนอยู่เต็มกระเป๋าเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะเล่นเสี่ยงถูกไหมคะทุกคนเพราะว่าเรากลัวจะพาของเพื่อนเนี่ยไปตกนะคะเราก็เลยตัดสินใจตานี้เนี่ยอะไหนๆก็หนัก85โลแล้วด้วยนะคะเราก็เลยตัดสินใจที่จะออกตรงหลุมดีกว่านะคะเป็นทางออกที่ต้องรอเวลา 10นาทีให้หลังนะคะก็คือ10นาทีสุดท้ายเนี่ย
ไม่มีคนดัก ออกไม่ได้ เงียบ
เราถึงจะออกจาก
เงียบจังครับพี่ชายโซโล่บ่อยจัง
แผนที่ได้นะคะสำหรับในการออกตรงหลุมเนาะซึ่งเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่โดนไปเนี่ยอาจจะคิดว่าเราเนี่ยนั่งดักอยู่แต่เราขอออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้นั่งดักนะทุกคนเราเนี่ยจะออกจากตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น timing ที่ประจวบเหมาะมาเจอกันพอดีเนาะ
โอเค รอคนดูรอเท่านั้น
ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทางออกหลุมวันนี้และเกม
อ่า
แป๊บนึงน้องแป๊บนึงน้องแป๊บนึงน้อง
นี้เนี่ยมันถึงฮอตฮิตขนาดที่ว่า
มันมีคน
มีตี้มาว่ายเวียนขนาดนี้
เอาพี่ชายเอา เอา
นั่งเชียร์มวยแล้วล่าสุด
อ้าวยกที่หนึ่งเป้งเป้ง
เป็นไร
คือมันมีปืนอะไรกากๆมาว่าอยากเล่นว่ะ
กากากใช่ไหม
อืม
ตัดให้ M96
ฮะ
อ้าวกากาไงไม่ถ้ากากมันก็ S
ก็ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ไปลงล่ะมึงมาออกอะไรตรงนี้กูก็จะออกเหมือนกันน่ะกูไม่ได้จะดักมึงซะหน่อย
A 85 เอาไหมปื้ม ตามที่บอกเลย
อืม
S A 85 M
ก็
ไม่ต้อง
เอาไหม
ไม่ได้ใช้
กูไปเล่นปืนกากของกูดีกว่า
เหลือครึ่งหนึ่งครับแต่ไม่ได้ใช้เลย
อยากได้อากาศอีกก็MEX 45
ไป อูห้าตัว